ลดตามอำเภอใจที่แอดไวซ์ประทาย สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ ถูกที่สุดลดต่ำกว่าทุน หนึ่ง ปีมีครั้งเดียว ครั้งเดียวโน้ตบุ๊กรับส่วนลดพร้อมของแถมมูลค่า หนึ่งพัน บาท สี่ถึงห้า กรกฎาคม ร่วมประมูล iPhone ห้า เริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท จริง หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท หก กรกฎาคม ร่วมประมูล iPhone หก เริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท
Wow.
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมให้คุณประมูลสินค้าไอทีมากมาย พิเศษสุด Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แฟลชไดรฟ์ memory card แปดจิก เหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟน เอ ไอ เอส Lava Black Series ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น Samsung Galaxy Claw Prime สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมของแถมเพียบ เช่น power bank เมมแปดจิก ไม้เซลฟี่และรีโมทล้อมติดฟิล์มฟรีอีก สอง ครั้ง
Wow!
ร่วมชมพริตตี้จากสมาร์ทโฟนแบรนด์ เอ ไอ เอส Vivo Oppo Advice มาให้ความบันเทิงตลอดงาน สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ สาม วันเท่านั้น เจอกันที่แอดไวซ์ประทาย ติดร้านธนากรตรงข้ามไทยแฟร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด หากคุณพลาดงานนี้คุณจะเสียใจหนักมาก จัดหนัก จัดเต็ม จัดให้ แอดไว้ไอ้ยะ